สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับแล้ววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินปลูกบ้านนะครับหรือว่าใครมีโครงการอยากจะทำรีสอร์ทนะครับแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองนะครับหรือว่าโรงพยาบาลรวมไปถึงสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็โดยประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวันนี้ผมยืนอยู่บนถนนลาดยางเส้น สามสองสองศูนย์ นะครับอุทัยธานีโกกพระนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับสถานที่ราชการนะครับรวมไปถึงอบต.หนองไผ่แบนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหมวดทางหลวงจังหวัดอุทัยธานีห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับโดยประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองไผ่แบนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่สามไร่ ขายในราคาขายเหมาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่สองล้านบาทนะครับต้องบอกว่าใครที่อยากจะปลูกบ้านนะครับแล้วก็ไม่อยากจะถมดินนะครับที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวเราแพนกล้องไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ถมสูงนะครับ สามถึงสี่ เมตร เต็มเนื้อที่สามไร่นะครับย้ำว่าเต็มเนื้อที่สามไร่นะครับแล้วก็ถมสูง สามถึงสี่ เมตรนะครับเมื่อกี้ผมลองลองเดินลงไปดูทางด้านล่างนะครับต้องบอกว่าถมขึ้นมาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการถมผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านบาทเป็นอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินนั้นถมสูงกว่าถนนนะครับบนเนื้อที่สามไร่นะครับต้องบอกว่าเราออกมาจากตัวเมืองนะครับออกมาถึงแปลงที่ดินนะครับตามภาพมุมสูงเนี่ยโดยประมาณห้ากิโลนะครับเข้าไปในส่วนของตัวเมืองก็จะเจอในส่วนของ สถานีภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะครับรวมไปถึง สนามกีฬากลางจังหวัดนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานีตลาดสดนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณห้ากิโล ถ้าถามว่านะครับเราห่างจาก ทางหลวงอุทัยธานีนะครับโดยประมาณสามร้อยเมตรก็เทิบออกไปอีกสองร้อยเมตรนะครับก็จะเป็นในส่วนของอบต.หนองไผ่แบนนะครับแล้วก็เป็น ชุมชนนะครับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของรถนะครับที่ผ่านไปผ่านมาได้ตลอดทั้งวันนะครับซึ่งในตอนนี้ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของทางเข้านะครับที่เราได้ถมนะฮะ มีความกว้างนะครับบวกลบแล้วโดยประมาณสิบห้าเมตรเดี๋ยวผมจะข้ามไปนะครับยังในแปลงที่ดิน ก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่า ตาก็มองที่กล้องนะครับ ตาก็มองที่กล้องนะฮะไอ้ส่วนรถเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นเรานะเราก็เนี่ยแหละครับรีวิวกันตามภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับวิ่งตรงไปนี้ก็จะไปในส่วนของอำเภอโกกพระนะครับไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับต้องบอกว่าที่ดินที่อยู่ระหว่างรอยต่อระหว่าง ตำบล อำเภอนะครับก็จะมีความเจริญเป็นอย่างมากนะครับก็ตลอดสองฝั่งทางเนี่ยก็จะมี ห้างร้านนะครับรวมไปถึงบ้านคนที่อยู่อาศัย ในส่วนของตรงนี้บริเวณนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งเราก็ถมนะครับในส่วนของทางเข้าเอาไว้ นะฮะโดยความกว้างนะโดยประมาณสิบห้าเมตรนะครับก็ถือว่ารถเนี่ยสามารถที่จะสวนเลนได้นะครับแล้วก็เข้าออกได้สะดวกสบายนะใครที่อยากจะมาปลูกบ้านนะครับรถสิบล้อ รถบรรทุกนะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ดูแนวทางด้านของทิศใต้นะครับกล้องไปดูทางด้านของทิศใต้นะครับอยากให้ดูว่าถมสูงขึ้นมาขนาดไหน น่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เมตรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้เนี่ยตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่เก้าสิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของบริเวณทางด้านท้ายละกันนะผมตีตรงนี้เป็นบริเวณทางด้านท้ายแปลงที่ดินก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบเมตรก็จะมีลักษณะเป็นสระนะครับเป็นพื้นที่ครอบครองในส่วนของแนวคันเขตที่ติดกันนะฮะ ในตอนนี้เราเดินทางมาถึงทะเลทรายซาฮารา นะครับ เนี่ยนะฮะถมสูงเอาไว้นะครับถมดินไม่พอเอาทรายมาถมขึ้นไปอีกนะฮะไม่ใช่นะครับตรงนี้เขาเอามาฝากกันไว้นะครับทางเจ้าของนี่เขาก็มีกิจการนะฮะเขาก็เกี่ยวกับ อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เอามาฝากเอาไว้ในแปลงที่ดิน บนเนื้อที่สามไร่นะครับถมสูงเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่สี่สิบเมตรลักษณะของที่ดินคงปฏิเสธไม่ได้นะครับที่อยากจะเป็นที่ดินปลูกบ้านนะครับอันนี้ทำได้ทำเป็นคาเฟ่ทำได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทอันนี้ถือว่าเหมาะมากๆเพราะว่าเราห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเพียงห้ากิโลนะครับการท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานีนะครับยิ่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวทททนะครับตอนนี้เขาก็ผลักดันกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับทำให้การเที่ยวการธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับเติบโต สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ยี่สิบเมตร บริเวณทางด้านหน้านะครับก็รวมไปถึงน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงไฟส่องสว่างมาถึงแปลงที่ดินนะครับก็ต้องบอกว่าวิ่งออกมาจากตัวเมืองโดยประมาณห้ากิโลนะครับก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างตลอดทั้งเส้นทาง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็อยากจะปลูกบ้านนะครับแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพโดยประมาณสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเราก็จะใช้ถนนหมายเลขสามสามสามในการเดินทางเข้าออก อ่ะเดี๋ยวเราให้ตากล้องนะครับจับไปในส่วนของวิวเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิวเขาเนินซากนะครับก็สำหรับคนจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะรู้เลยล่ะว่าตำแหน่งของแปลงที่ดินเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหนนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไปในส่วนของบ้านหนองเต่านะครับแล้วก็รวมไปถึงเขื่อนวังล่มเกล้านะฮะ บริเวณโดยรอบนะครับมีในส่วนของบ้านคนที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าที่ดินนั้นติดถนนลาดยางเส้นหลัก สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามตำแหน่งแปลงที่ดินนะครับ หรือว่าภาพมุมสูงรวมไปถึง แนวขอบเขตนะฮะเบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เราคงไม่ต้องบอกกันแล้วนะครับ ว่าใครอยากจะถมดินนะ เพราะว่าถมสูง มากๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราทำรีสอร์ทนี้เราก็อาศัย บริเวณทางด้านของทิศตะวันตกได้นะ เพราะว่าเป็นสระลูกใหญ่นะครับ เป็นสระลูกใหญ่ที่ ติดกันทางด้านของทิศตะวันตก แต่ที่ดินของเรานะครับทำการรังวัดเอาไว้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเสาหลักเสาหินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสำหรับการที่ผมได้มาเดินสำรวจตรวจสอบในวันนี้ เดี๋ยวเราแพนกล้องกลับไปนะครับ แพนกล้องกลับไปในถนนสามสองสองศูนย์ ถนนเส้นสามสองสองศูนย์นะครับต้องบอกว่าเป็นถนนเส้นหลักนะครับเฉพาะราคาที่ดินแถวนี้นะครับออกมาจากตัวเมืองนี้ก็ราคาไร่ละเป็นล้านบาทนะครับต้องบอกว่าเป็นล้านนะฮะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สามไร่หัวเฉลี่ยแล้วก็ไร่ละประมาณ เจ็ดแสน ผมบอกเลยครับกับการถมที่ดินขนาดนี้บนเนื้อที่สามไร่ไม่แพงนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ